อันนี้กลุ่มเราที่ไปดำน้ำวันนี้มีทั้งหมด สี่ คนนะครับ เป็นชาวต่างชาติหนึ่งท่านนะฮะ แล้วก็ ภรรยาชาวต่างชาติหนึ่งท่าน แล้วก็กับผมแล้วก็พี่ออสนะฮะ อันนี้คือเรือของเรานะครับ service boat ลำนี้นะฮะ เราจะไปลำนี้กันนะฮะ นี่เรือเรา อันนี้ก็อีกลำหนึ่งนะฮะ นี่ก็เช่าเหมาลำนักท่องเที่ยวเช่าเหมาลำมา เดี๋ยววันนี้เขาจะไปที่ไหนกันนะครับ
Yeah,
เฮ้ย
can you can
ทำไมนะ
เขาต้องการอาบแดด
อ๋อต้องการอะไรงั้นขึ้นนั่งหน้าเลยก็ได้
ไม่ไม่เออ เราไม่พูด
เราต้องการ เราต้องการเรา
Up to you, darling.
พี่คนจังหวัดอะไรครับ
เอออยู่พัทลุง
เอาละครับโอเค
อ๋อพัทลุง
ทำงาน
อ๋อทำงานภูเก็ต อ๋อ
โอเค
เอาละครับเรือพร้อมจะออกแล้ว นะครับ ครับ
อะไรนะครับ
ได้
อะไรนะ
จะอะไรนะ
อ๋อได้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 โอเค
อ๋อได้ได้ได้ไปส่งที่ Lipe ได้
ได้ได้ มาเลยเรานั่งไปด้วยเลย
เพราะเขาเขาหาเรือไปอยู่
เออก็เรือไปเลย
อันนั้นเขาหาเรือไปคุยกับเขาตอนเช้า จะ รับนักท่องเที่ยวอีกสามท่านไปส่งที่เกาะ Lipe ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะไปดำน้ำกันนะฮะ
Four person go to
Four persons here now.
travel.
เราทิ้งสองทีเลย
I'm tourist.
ไอ้
I'm tourist.
พี่รอเขาใช่ไหมเดี๋ยวผมผมไปทิ้งสองทีนะ
นะฮะ